ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านโพเจริญ จังหวัดชัยนาทนับเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหลักที่มีคุณภาพ ส่งจำหน่ายให้แก่ชาวนาในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง และได้รับความไว้วางใจจากเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นอย่างมาก รวมถึงการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกันอย่างครบวงจร โดยมีแนวทางตลาดนำการผลิตอีกทั้งสมาชิกมีความตั้งใจที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็ง วันนี้เราจะพามารู้จักกับคุณวินัยจีนจันทร์สุดยอดชาวนาต้นแบบจังหวัดชัยนาทที่นำพาสมาชิกในชุมชนประสบความสำเร็จการันตีด้วยรางวัลสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาศูนย์ส่งเสริมและผลิตพันธุ์ข้าวชุมชน ประเภทข้าวอื่นๆ ประจำปี 2567
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านโพเจริญตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2553 มีสมาชิก 25 ราย ทีแรกที่เรายังไม่มีการรวมกลุ่มนะครับ ถามว่าศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยมันหนักหนาสากรรจ์ขนาดไหน ที่อาศัยข้าวก็ไม่มี ต้องไปอาศัยบ้านไหนที่มีเพิงมีอะไรก็ต้องเอาข้าวไปไว้ กว่าจะมาเห็นมีโกดังตรงนี้ผ่านอุปสรรคมาเยอะ มันก็เป็นเหมือนกับว่าเราเริ่มจากศูนย์นะ เราไม่สามารถที่กำหนดราคาสินค้าเราได้เลย เราต้องไปให้โรงสีกำหนด พอโรงสีกำหนดเนี่ยเกษตรกรเสียเปรียบเกี่ยวไปมากอะไรมากเนี่ยเขาตีราคาให้เราถูกลง เราก็จำเป็นจะต้องขาย เราก็มีนโยบายมารวมกลุ่มกันเนาะพอรวมกลุ่มปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดราคาได้เอง ต่างคนต่างอาศัยกัน เพราะกลุ่มก็สมาชิกต้องอยู่ด้วยกันได้ เราก็ตั้งไว้ราคากลาง ข้าวขึ้นเราขึ้นให้แต่ข้าวลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจะซื้อกำหนดขั้นตรงนี้ได้ มันก็ทำให้เราเนี่ยเกษตรกรเนี่ยอยู่ได้ ตอนนี้ก็มีประมาณ 550 กว่าไร่ ก็มีกข41กข85กข61แล้วก็กข95จุดเด่นเราก็คือคุณภาพอะครับ คือคุณภาพนี่ต้องทำให้ได้การรวมกลุ่มเนี่ยมีอุปสรรคไหม มีทำอะไรไม่มีอุปสรรคก็ถือว่าไม่มีประสบการณ์เนาะ ถามว่าอุปสรรคก็เคยทำมาปี 57 เนี่ยขาดทุนเป็นล้าน สมาชิกก็ไม่ได้รับปันผล ขาดทุนเพราะรายหนึ่ง วางแผนไม่ดี ก็มาเอาการขาดทุนมาเป็นประสบการณ์ เริ่มทำใหม่ ทำแต่พอดี ทีแรกก็วางแผนข้าวนาปีปลูกเยอะ แต่ข้าวนาปีเนี่ยวิ่งไปหาแล้งแต่นาปังเนี่ยนาปังมันวิ่งไปหาฝน ตรงนี้แหละเราก็ต้องมาทำวางแผนกันว่านาปังเนี่ยเราจะปลูกเยอะนาปีเราจะปลูกน้อย ก็วางแผนมาตลอด ก็ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยอยู่มาได้ตลอด ถือว่ากู้เงินมา6 ล้านเนี่ยก็ทำมาได้5 ปีพอ5 ปีปุ๊บเนี่ยหมดหนี้ ตอนนี้ก็ปันผลให้สมาชิกมา 2 ปีแล้วครับ ในฐานะประธานศูนย์ข้าวชุมชนเนาะกว่าจะมาถึงตรงนี้ทางศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทและกรมมันข้าวเนี่ยคือให้ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาสอนในเรื่องของตัดพันธุ์ปนผู้ปฏิบัติเนี่ยมันปฏิบัติจริงนะแต่ภาควิชาการเขาก็ต้องมาเสริม อันตรงนี้มีความสำคัญ เราต้องไปกันทั้งคู่เนาะศูนย์วิจัยเข้ามาตลอดไปไหนก็ไปด้วยกัน มีอะไรก็มาทำมาร่วมกันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไปกันได้ เทคนิคในเรื่องของจะทำข้าวให้ได้คุณภาพเนี่ยหนึ่งเมล็ดพันธุ์ต้องเอาเมล็ดพันธุ์ที่เชื่อถือได้เช่น จากศูนย์วิจัยหรือศูนย์เมล็ดพันธุ์แล้วสองต้องปักดำถามว่าปักดำทำไม ปักดำมันดูแลง่าย ตัดพันธุ์ปนอะไรต่างๆเนี่ยเมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องมีขั้นตอน อย่างก็ปักดำแล้วก็มีอยู่3ขั้นตอน 1. การถอนพันธุ์ปนนอกแถวในระยะข้าวประมาณ 20-30 วัน 2. ต้องตัดข้าวที่ออกก่อนอยู่ในช่วงของ 70-80 วัน ในช่วงก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยต้องดูพันธุ์ปนอีกครั้งหนึ่งถ้ามันมีปัญหาเราไปดูให้เขาแก้ไข แล้วสุดท้ายรถเกี่ยวสำคัญมาก จัดการบริหารแปลงที่ดีทั้งหมดแต่รถเกี่ยวไม่ล้าง อันนี้เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นการทำแปลงที่ดีต้องเริ่มจากเมล็ดพันธุ์ แล้วเจ้าของนาหรืออะไรเนี่ยต้องเอาใจใส่เพราะถ้าไม่เอาใจใส่นี่เมล็ดพันธุ์จะไม่ได้คุณภาพ เพราะเราเก็บเกี่ยวปุ๊บเนี่ยเราต้องไปลดความชื้น การลดความชื้นเนี่ยที่นี่จะอยู่ในความชื้น 11.5 แล้วเราก็มาเข้าลงทำความสะอาดคือแพ็คถุงพอแพ็คถุงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีแท็กมีวันบรรจุวันหมดอายุ ความงอกที่สมบูรณ์ต้อง 100 เมล็ดนี่ต้อง 80 เมล็ดถ้าต่ำกว่า 80 เมล็ดใช้ไม่ได้ ผลผลิตรวบรวมแล้วก็อยู่ประมาณ 450-500 ตัน ตอนนี้ตลาดนะครับ ตลาดเราทั่วประเทศเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางสุพรรณบุรีสระบุรี เขาก็สั่งมาเยอะๆเราก็ส่งพอเรามีรถ6ล้อ10 ตันนี่เราส่ง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ดีมาก ล่าสุดทางกลุ่มก็ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนประเภทข้าวอื่นๆ และรางวัลที่เราได้มาเนี่ยถือว่าภูมิใจสูงสุดแล้ว เพราะว่าเกิดมาในชีวิตก็เราก็ทำในเรื่องของชุมชนมาตลอด เพราะว่าตรงนี้ชุมชนกว่าจะยอมรับเราหรือกว่าจะร่วมมือกับเราเนี่ยก็มุ่งมั่นมาตลอด กลุ่มเข้มแข็งมันเกิดจากหนึ่งผู้บริหารไม่เอาแต่ใจตัวเอง ต้องฟังสมาชิกหรือเอาสมาชิกเนี่ยมาร่วมความคิดเห็นด้วยกัน ว่าปีนี้เราจะทำยังไงอะไรยังไงนี่นะ อันเนี้ยเป็นเหตุผลหนึ่งส่วนเหตุผลที่สองก็เราอยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง คนที่ไม่มีไร่มีนาก็ไม่ต้องอพยพไปทำงานที่อื่น เพราะเขามีรายได้ทุกวัน มาอาหารการกินก็สมบูรณ์ เกษตรกรเขาไม่เคยมีวันว่างเลย มีรายได้ทุกวัน อันตรงนี้เป็นหลักที่ดีมากเลย
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านโพเจริญนับเป็นตัวอย่างของการรวมกลุ่มสร้างความเข้มแข็ง มีการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกันอย่างครบวงจร ตั้งแต่สมาชิกเกษตรกรที่เป็นลูกค้า และโรงสีที่รับซื้อผลผลิตข้าวจากเกษตรกร จึงทำให้กลุ่มมีแนวทางตลาดนำการผลิตที่เป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้สามารถดำเนินการบริหารจัดการกลุ่มได้ประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน
เกษตรกรของไทยนั้นปราดเปรื่องเรื่องลือ ข้าวไทย Smart Farmer